ขออนุญาตอัดคลิปนะคะ อันนี้จะเป็นการตัดเล็บขบนะคะ อันนี้คือคุณลูกค้านะคะ มาทำที่เรา อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรอบที่5แล้วนะคะ ก็คือเป็นการติดตามอาการนะ อันนี้คือดีขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยฝั่งนี้หายแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือบวมนะคะ เป็นหนอง แล้วก็บวมแบบผิวหนังข้างๆนะคือดำหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือหายแล้วนะคะ ก็จะมีแค่อีกแค่ด้านนี้นะคะ เหลือข้างนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะตัดก่อนเนี่ย จะเหลือแค่ตรงนี้เองนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้มันเป็นติ่งเนื้อนะคะ ที่เกิดขึ้น แล้วก็มันก็ค่อยๆยุบตัวลงนะคะ ก็อย่างที่บอกแจ้งไปว่าการรักษาดูแลเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่า ค่อนข้างจะเป็นแผลเยอะอยู่นะคะ ซึ่งมันเป็นติ่งเนื้อนิดนึงนะ ขออนุญาตนะคะ เราจะค่อยๆนะ นี่ ตัดเล็บก่อน อันนี้เราตัดเล็บนำก่อนนะคะ แล้วก็นี่เลย เอาส่วนที่เป็นเล็บนะคะออก เพราะว่าไม่งั้นก็จะไปที่บริเวณที่เป็น เนื้อเล็บของเรานะคะ ตรงนี้จะทำให้เจ็บนะ ต้องเอาส่วนนี้ออก ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ อันนี้ก็แค่จะหายแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น นี่ นะคะ เห็นไหมเนี่ย ก็คือเป็นติ่ง ที่เป็นติ่งๆเนี่ยนะคะ ต้องค่อยๆคอยมาเคลียร์หนัง เก็บหนังออกนะคะ เก็บเล็บออกเพื่อไม่ให้ทิ่มแทงบริเวณที่เป็นแผลตรงนี้นะคะ เนี่ยเขาเริ่มดีขึ้นแล้ว รอบหน้าน่าจะดีขึ้นแบบเกือบ 100% เนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือครั้งที่แล้วก็คือ 90% นะคะ รอบนี้ก็คือดีขึ้นเยอะเลย นะคะ คือการเป็นเล็บขบเนี่ย พอเวลาเรา เป็นแผลเนี่ยค่อนข้างดูแล ใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ บางคนใช้เวลาแบบครึ่งปี บางคนก็เร็วหน่อย 4 เดือน 5 เดือนก็ เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เคสนี้ก็ประมาณ 4 เดือนแล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านี้คือบวมตรงนี้บวมหมดเลย อันนี้ก็บวมหมด อันนี้ก็ค้ำหมดนะคะ แต่นี่คือดีขึ้นเยอะมากนะ ต้องคอยมาเก็บหนังนะคะ จริงๆแล้วการที่เราเป็นแบบนี้เนี่ย คือเราต้องคอยมาเก็บบริเวณที่เป็นผิวหนังอย่างเงี้ยค่ะออก เพื่อไม่ให้มันอึดอัดนะคะ แผลมันจะได้หายเร็วขึ้น ถ้าสมมติว่าจุดใดที่เป็นแบบเนี้ยค่ะ เป็นเนื้ออย่างเงี้ย เขาจะมีความ ผิวบางนะคะ ถ้าโดนเล็บที่ยาวออกมาทิ่มนิดหน่อยเนี่ย จะเป็นแผลง่ายมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าต้องคอยมาเก็บบริเวณที่เล็บมันยาวขึ้นมาค่ะ เรื่อยๆนะ เพื่อที่ไม่ให้มันไปทิ่มมันอีก นะคะ ลดการเจ็บปวด พอให้แผลมันหายดีขึ้นแล้วเนี่ย เราค่อยเลี้ยงเล็บอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ต้องค่อยๆนิดนึง เพราะว่าลูกค้ายังเจ็บอยู่ นิดนึงนะคะ นี่ออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยที่คอยจิ้มอยู่เนี่ยต้องคอยเอาออกเนี่ย ดีขึ้นไหมคะ หายยัง รอบนี้คือเจ็บน้อยลงแล้วใช่ไหม เนี่ยค่ะ ก็คือเริ่มดีขึ้นคอยเก็บนะคะ ทีนี้เราก็ตัดแต่งเก็บหนังนะคะ ตะไบทรงให้เรียบร้อยนะคะ รอบหน้าก็คือน่าจะ 100% เลยเนี่ย คือดีขึ้นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเคลียร์ตัดหนังนะคะ ออกให้เรียบร้อยเลย แต่งทรงให้สวยเลยนะคะ ดีขึ้นเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมคะ คือถ้ายาออกมาปุ๊บเนี่ย ส่วนนี้มันจะเป็นเล็บที่เห็นไหมคะ ที่มันจะเจ็บเนี่ย บริเวณที่เป็นแผลเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้มันเป็นจุดที่แบบเนื้อบาง เพราะนั้นต้องคอยตัด นะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวตัดหนังคีมหนังก็เสร็จแล้วนะคะ